สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาทายดวงรายวันนะคะ วันนี้ขอเริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ อย่าลืมว่าไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ว่าจะไปตรงกับใครบ้างนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ว่าดวงวันนี้ดวงคุณจะเปิดแบบไหนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้ การเงินของคุณคนเกิดวันอาทิตย์เรื่องส่วนตัวของคุณ เรื่องส่วนตัวฐานะการเงินคุณมีกินมีใช้คุณมีในครอบครัวของคุณคล้ายๆคุณก็เวลาคุณมีคุณก็อยู่ของคุณคนเดียวอะไรเงี้ยความตอนนี้คุณมีแบบว่าคนเกิดวันอาทิตย์มีสุขความสุขความ สำราญมีข่าวดีๆแต่ว่าเรื่องส่วนตัวเหมือนว่าได้ส่วนตัวจะกินในครอบครัวจะมีใช้ในครอบครัวแต่อันเนี้ยไม่ปนประกาศของใครวันนี้คือดวงเปิดของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะเพราะตัวคุณเองไม่มีความลำบากลำบนนะคะ ความสำเร็จที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาอยากจะทำงานหรือว่าคุณมุ่งมั่นปรารถนาอยากจะสร้างอะไรขึ้นมาคุณทำได้อยู่ในฝ่ามือของคุณแต่คุณเหมือนว่าไม่ใส่ใจนะเหมือนว่าบางคนคนเกิดวันอาทิตย์ก็ได้เท่าที่ถ้าได้ยังไงก็เอาอย่างนั้นคือว่าไม่มีความว่า เนี่ยเหมือนมีเนี่ยฉันมีเนี่ยดวงฉันมีเงินพอกินแล้วฉันก็ไม่คิดว่าไปในวันข้างหน้าเหมือนไม่คิดการไกลนะคะเพราะฉะนั้นคนไหนที่ไม่คิดการไกลก็ต้องปรับปรุงตัวสมัยนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์บางทีโอกาสของคุณน่ะโอกาสของแต่ละคนมาไม่เหมือนกันชีวิตของคุณไม่ว่าการงานหรืออะไรเงี้ยคุณเนี่ยบางทีอ่ะคุณเป็นคนเจ้าอารมณ์นะเดินหันหลังให้คุณไม่รู้หรอกที่คุณหันหลังให้ที่เก่าๆเนี่ยที่เก่าๆเหมือนทำงานเก่าๆใจคุณคิดจะออกที่ทำงานเนี้ยไม่อะไปละไปที่อื่นเนี่ยวันนี้อย่าคิดอย่าทำคุณเดินน่ะบ่วงเนี่ยคุณจะเข้าบ่วงอะไรคุณจะรู้ไหมนะเหมือนว่าบางทีทำดีคนมีบุญวาสนาดีเนี่ยบ่วงนี้คือน้ำตา ลูกเป็นประคำน้ำตาพ่อศิวะก็ยังจะช่วยได้อะไรได้ของ แต่บางคนถ้าไม่ได้ดวงอับโชคเหมือนไม่ได้สร้างบุญเก่าทำอะไรมาเงี้ย มันจะเป็นบ่วงที่ผูกนะคะ คือว่าให้คุณคิดว่าที่คุณอยู่ตรงนี้ เหมือนจะเปรียบเทียบไม่ที่ทำงานก็ได้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์บะเหมือนบางทีก็อยู่ในครอบครัวเนี่ยแหละ แต่คิดมองไม่เห็นเลยความดีของเขาจะหันหลังให้แต่คุณไม่คิดหรอกว่าคุณอยู่ในครอบครัวเก่าเนี่ย หันซ้ายก็มีคนพยุง หันขวาก็มีพยุง หงายหลังก็มี คือว่าจะเป็นทำไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีคนคอยหนุนคุณนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ก็ถือว่าพลังบุญของคุณที่มีอ่ะก็มีแต่คนคอยช่วยเหลือ แต่พลังฝ่ายคุณอ่ะเป็นคนที่เข้มแข็งแต่ว่าคุณจะกระตือรือร้นไหมขาดการกระตือรือร้นก็ลำบาก เพราะอะไร เพราะเนี่ยดวงการเงินคุณทำไมบางทีอ่ะถ้าคุณจะทำให้รวยอ่ะคุณรวยไปนานแล้วนะคะ ก็คือคุณเอาแต่ว่าฉันได้วันนี้ฉันกินเท่านี้ฉันได้วันนี้ฉันหมดเท่าอะไรอย่างเงี้ยคือคิดไม่ไกลค่ะ ของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้เขาไพ่ไพ่เขาบอกมาเนี่ยเขาให้โอกาสก็คุณก็มีความสุขในสิ่งที่คุณมี มีเงินใช้มีการกินการใช้แต่การทำงานหรือการความอดทนอะไรเงี้ยเหมือนว่าไม่มีความอดทนเพียงพอทำไม่อยู่ทำงานไม่อยู่เป็นที่อะไรอย่างเงี้ยให้คุณคิดให้รอบคอบว่าที่ที่เดิมเนี่ยให้คุณยืนอยู่ที่ที่เดิมเนี่ยมันดีอยู่แล้วที่เราจะหันหลังไปน่ะเราไม่รู้ว่าเราจะไปติดบ่วงหรือว่าจะไปตกอะไรเป็นไงทางที่เรายังไม่รู้นะคะไพ่นี่ดูแค่รายวันนะคะว่าวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณวันนี้คุณเหมือนเป็นคนไม่กระตือรือร้นฉันมีฉันได้เท่านี้ฉันก็พอกินของฉันเท่านี้ฉันไม่ได้คิดการไกลคืออยากหาวันต่อวันนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาดูของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ คุณก็เหมือนเดิมคนเกิดวันจันทร์ คุณดวงคุณเปิดดวงคุณมีเสน่ห์ตอนนี้เหมือนคุณอะ น้ำกำลังขึ้นนะคะ น้ำกำลังขึ้นทำอะไรก็เหมือนเด่นเหมือนดีไปหมดนะคะ แล้วก็เหมือนว่าจะโอ้ดีค่ะ คนเกิดวันจันทร์ดาวเด่นเหมือนสู่ เดอะสตาร์นะคะ เหมือนคุณเนี่ย ราชินีพระจันทร์นะกับเดอะสตาร์มารวมกันเนี่ย ราชินีพระจันทร์ก็เด่นมีเสน่ห์เห็นกับตัวนะคะ เป็นคนที่เป็นแม่บ้านที่ดี เป็น คนที่ว่าใครได้ราชินีพระจันทร์เนี่ยมันเหมือนว่าเป็นคนที่เพศตรงข้ามชอบ แล้วก็มีเสน่ห์แล้วเราทำอะไรก็เด่นแต่คุณก็เป็นคนที่ว่าทะเยอทะยานบางครั้งพอพอราชินีพระจันทร์เนี่ยคุณเป็นแม่บ้านเอาอกเอาใจดีนะคะ แต่คุณก็บางครั้งคุณก็จะลืมตัวนะคะ ลืมตัวของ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 ใครเนี่ยตอนนี้ฉันอุ้ยฉันมีโอกาสอะไรอย่างนี้นะคะ ฉันมีโอกาสฉันได้ฉันทำนะ ฉันมีโอกาสฉันได้ฉันแย่งคุณทำคุณทำอย่างเงี้ยเหมือนว่าวันนี้วันเปิดมันเหมือนว่าราชินีพระจันทร์มันเปิดให้คุณแต่คุณต้องครองสตินะคะ คุณต้องครองสติว่า เออเนี่ยคุณต้องครองสติว่าฉันฉันเนี่ยฉันมีดีแล้วเราก็อย่าไปข่มคนที่เขาไม่ดีป่าเราเหนือเราก็อย่าไปนั่นเราต้องครองสติว่าเราอยากได้อะไรแบบหลงตัวเองอะอธิบายไม่ค่อยถูกหรอกนะคะเหมือนว่าเราจะต้องไม่ทำแบบนี้เพราะว่ามันจะนั่นเพราะว่าราชินีพระจันทร์ดวงชะตาของคุณนะคะคุณต้องไปดูเลยลาถ้าคุณเป็นราศีถ้าคุณไม่ได้ปีชงหรือปีอะไรเนี่ยคุณมีดาวเด่นนะคะคือว่าเดอะสตาร์การงานการเงินหรืออะไรนะมันมันเหมือนเด่นมันส่งมาเจอกับราชินีพระจันทร์ด้วยโลเสน่ห์การงานเด่นอะไรอย่างนี้ทางค้าเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีคือว่าเป็นวันของคุณนะไพ่ดูวันต่อวันวันนี้เป็นโอกาสของคุณวันของคุณเลยนะคะแต่ก็เหมือนกันน่ะคุณทำคุณมีราชินีพระจันทร์คุณอย่าลืมว่าตัวคุณถ้าคุณทำดีคุณจะได้สิ่งที่ดีๆตอบมาถ้าคุณทำไม่ดีเนี่ยคุณดูเนี่ยเหมือนจะเป็นพลังแห่งลบเจ้ากรรมนายเวรเนื้ออะไรเนี่ยก็จะต้องต่อสู้เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ทำใครค่ะบางทีของของตัวเหมือนว่าพลังของตัวเองอะคือว่าเราว่าใครเราก็ได้อย่างนั้นเราคิดไม่ดีกับใครเราก็ไม่ได้อย่างนั้นเราก็ได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นยิ่งเราทำดีทำบุญทำทานช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็มีแต่ความดีแค่ แค่คุณคิดความดีก็มาหาคุณเป็นพลังบวกนะคะ วันนี้เป็นวันเด่นนะ วันเด่นวันดีเป็นโอกาสที่คุณจะทำอะไรก็ได้ แต่ว่าอย่าหลงตัวเองมันจะทำร้ายตัวเองคนอื่นไม่ได้ทำตัวคุณ เพราะตัวคุณน่ะ ถ้าคุณคิดดีทำดีคุณก็ได้สิ่งดีๆ เพราะคุณมีไพ่ที่แบบว่าเด่นทั้งใดทั้งเด่นทั้งดูทั้งคู่นะคะ คือว่าถ้าเหมือนว่าคุณไปสมมุติว่าคุณไปอคติกับใคร ไปติเตียนใคร คุณก็ได้สิ่งนั้นกลับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องสร้างคิดแต่พลังดีๆ คิดแต่พลังที่สวยงามที่พลังคุณได้สร้างพลังบวกของคุณแล้วชีวิตคุณจะดีนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ดีมากเลยค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่จับไพ่คนเกิดวันอังคารค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ พลังเปิดพลังบุญนะ คนเกิดวันอังคารคุณเป็นคนที่มีบุญมีวาสนาที่ทำสิ่งดีๆไว้วันนี้ก็เปิดเปิดสิ่งดีๆให้คุณนะคะ เหมือนว่าคุณจะได้พบเพื่อนเก่ารักเก่าอดีตเก่าๆที่ดีสิ่งพลังดีๆเปิดมาหาคุณดวงคุณกำลังเหมือนดวงเด่นดวงขึ้นนะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงคุณไม่ต้องคิดมาก คนเกิดวันอังคารไม่ต้องคิดมาก ชีวิตมีแต่พลังดีๆเข้ามาหานะคะ วงล้อเนี่ยทำให้ยิ่งทำดีคุณชีวิตคุณก็เหมือนหมุนไปเรื่อยๆ หมุนแต่พลังดีๆ กรรมดีๆ พลังดีๆ ของคุณขึ้นมาตัวคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง อยู่ที่ต่ำก็จะได้ขึ้นที่สูง คนลำบากก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นต้องใช้ชีวิตแบบมีสตินะคะ คนเกิดวันอังคาร แต่สุขภาพของคุณน่ะ คุณต้องรักษาไว้ระวัง ระวังการเจ็บป่วย ปวดหัวตัวร้อนสี่ดาบเนี่ย เหมือนคุณไม่สบายจะต้องเหมือนมีไข้ มี มีโรคประจำตัว เหมือนเป็นพลังของกรรม เจ้ากรรมนายเวร เพราะฉะนั้นคุณจะหายเจ็บหายไข้คุณก็ บางทีคนน่ะก็ต้องซื้อยาถวายพระอะไรต่ออะไร ทำบุญ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร บ่อยๆ ชีวิตจะได้ดีไม่จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วย นอกนั้นชีวิตของคุณดีดีอยู่แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถึงจะไม่มีเหรียญไม่มีตัวอย่างอื่น แต่ว่าเป็นเป็นไพ่สองใบที่ขึ้นมาเนี่ย มันคือพลังชีวิตพลังที่ดีๆ ดวงการเงินก็เข้า ดวงความสุขก็เข้าความสุขในครอบครัวดวงการเงินเข้านะคะ ดีค่ะของคนเกิดวันอังคารข้อควรระวังก็คือสุขภาพร่างกายนะคะทำใจให้สบายชีวิตจะได้ดีขึ้นนะคะ ของคนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อมาของคนเกิดวัน พุธนะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่จับไพ่คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธเทพีหนึ่งถ้วย ตอนนี้คุณมีความสุขความอุดมสมบูรณ์มีความสุขความสมบูรณ์ดีนะคะ หนึ่งคทาความสำเร็จความยิ่งใหญ่เรื่องการงานคุณคิดการใหญ่ คุณก็ได้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่คนเกิดวันพุธนะคะ ความสำเร็จมีให้ฮ่องเต้ ดวงคุณนะกำลังมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงหมุนเวียนคนเกิดวันพุธชะตาตอนนี้ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำให้ดีชีวิตคุณมีแต่ จะดีดีขึ้นเป็นโอกาสของคุณคุณอย่านอนเฉยนั่งเฉยคุณต้องคิดทำอะไรให้มันพัฒนาให้มันดีขึ้นให้มันไม่ต้องมาอยู่กับที่ ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆคุณเป็นคนเข้มแข็งเหมือนเนี่ยเรามีเป็นฮ่องเต้เราบงการทุกอย่างถ้าเราทำให้คุณเราทำความสำเร็จก็ตัวเรานะครอบครัวจะอยู่ดีก็ตัวเราคนเกิดวันพุธเพราะฉะนั้นนะดวงของคุณตอนนี้เหมือนอุดมสมบูรณ์คิดอะไรก็ได้อย่างนั้นวันนี้เป็นวันเหมือนเทพีเทพีแห่งความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์คุณจะได้รับข่าวดีได้รับเรื่องดีๆนะคะของคนเกิดวันพุธค่ะ วันนี้ก็ถือเป็นวันดีของคุณนะคะขอให้ทุกคนโชคดีคิดให้ถูกแล้วคุณจะนั่นการงานไม่ว่าคุณจะขยายกิจการจะทำงานจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าอะไรเนี่ยวันนี้คิดจะลงทุนต่อรองเจรจาทุกอย่างดีหมดเพราะมันเป็นวันชะตาคุณจะต้องเลื่อนแห่งความสำเร็จของคุณนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะเท่านี้ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะดวงวันนี้นะคะ ดูวันต่อวันว่าไพ่จะเปิดดวงชะตาอะไรของคุณขึ้นมาบ้างนะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ เทพีแห่งความสุขความสำเร็จการเงินนะคุณมีการเงินการเงินด้วยการทำงานของคุณหรือบุญกุศลเก่าที่เราทำที่เราอยู่ชีวิตเราสุขสบายมีแสงสว่าง ความรุ่งโรจน์ความดีเด่นเรื่องการเงินการงานของคุณเนี่ยดวงคุณทำด้วยตัวเองไม่ใช่ได้ไม่ได้ ไม่ได้จากคนอื่นคือบุญกุศลที่ชีวิตเราสุขสบายเนี่ยเพราะอดีตชาติเขาเปิดมาเขาเปิดให้คุณเนี่ย พบแต่สิ่งเหมือนเรื่องเก่าๆถ้าสิ่งที่ทำดีๆมีเจ้านายที่ดีเนื้ออะไรอย่างนี้ของคุณนะคะของคนเกิดวันพฤหัสตัวคุณฐานะรากฐานของคุณการเงินอุดมสมบูรณ์ค่ะเนี่ยชีวิตคุณน่ะเหมือนชีวิตจะต้องเหมือนเสี่ยงจะทำอะไรบางทีเหมือนโดดเดี่ยวแต่คุณก็มีมีมีบุญน่ะจะจมน้ำก็ไม่จมจะมีคนมาหนุนหลังมีถ้าเป็นคนก็มีคนมาหนุนหลังเนี่ยเขาเปรียบเทียบเนี่ยมีปลามาหนุนให้เราสูงขึ้นมาไม่ให้เราจมทะเลให้เราพ้นมาได้นะคะแต่คุณน่ะเหมือนชะตาเนี่ยพอมีคนส่งเสริมคนหนุนหลังคนช่วยเหลือ คุณจะทำการงานอะไรคุณก็ทำได้ใช้ชีวิตอย่างรอบคอบดวงคุณวันนี้เป็นดวงมีเสน่ห์นะการเงินของคุณมีการเงินคุณมีใช้มีอุดมสมบูรณ์คุณชอบเดินของคุณเนี่ยเหมือนชีวิตเนี่ยจะต้องเดินทางไกลอยู่บ่อยๆนะคะ การเงินดวงการเงินการงานดีแต่คุณเป็นคน เหมือนคนอยู่คนเดียวไม่ชอบยุ่งไม่ชอบไม่ชอบยุ่งไม่ชอบเกี่ยวไม่ชอบมีเหมือนว่าไม่ชอบไปวุ่นวายอะไรกับใครชีวิตชอบสันโดษนะคะคุณ ชีวิตคุณสันโดษแต่ก็ยังมีคนคอยยุ่งคอยรบกวนคุณอยู่ตลอดเวลานะคะเทพีแห่งแห่งความสุขเทพีแห่งโชคลาภวันนี้เปิดให้คุณค่ะคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องดีๆในวันนี้นะคะของของคนเกิดวันพฤหัสถือว่าเป็นวันดีของคุณค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์ค่ะขอเป็นตัวแทนจับไพ่จับไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ดาวเด่นวันนี้ดวงเปิดนะดวงแห่งมหาเสน่ห์ดวงเสน่ห์เลยคุณจะเจรจาคุณจะไปสมัครงานทำงานหรือคุณจะไปทำอะไรละกัน ดวงมีแต่คนอยากเข้าใกล้เข้าหาดวงเสน่ห์ คุณทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารหรือต้อนรับอะไรเงี้ย คุณเหมือนว่ามีแต่คนยกย่องนะ ความสุขอยู่ในความสุขความสำเร็จวันนี้อยู่ในฝ่ามือของคุณนะคะ คนเกิดวันศุกร์ถือว่าความเข้มแข็งความอุดมสมบูรณ์น่ะ คุณมีดวงคุณเปิดดวงคุณในครอบครัวก็มีความสุขดี ความมันขึ้นอยู่กับคุณเลยมือคุณเนี่ย คุณจะสร้างสุขหรือสร้างทุกข์นะคะ ในตัวคุณเนี่ยความคุณมีอยู่คุณอุดมสมบูรณ์ คุณมีกินมีใช้อย่างดี แล้วคุณจะใช้ชีวิตแบบ สร้างสุขหรือสร้างทุกข์อยู่ในน้ำมือของคุณนะคะ คุณสร้างได้คุณทำได้คุณคนเกิดวันศุกร์นะคะ พลังของคุณเนี่ยตอนนี้ทุกทางใจคุณมี พลังกรรมคุณมี คุณไม่ใช่ใช่คนอื่นทำให้คุณเลยนะ คนเกิดวันศุกร์อาจจะกรรมเก่าก็ได้ไม่ใช่คนอื่นทำให้แปดดาบนะคะ คือว่ามันเป็นพลังที่คุณแบกภาระ แบกภาระ แบกอะไรที่แบบว่า หนักหน่วงคุณเหลือเกินเนี่ย แบกภาระคุณ แบกปัญ- ปัญหาเหมือนคุณต้องสร้าง คุณต้อง แบก คุณต้องทำด้วยตัวเอง คือแบกเนี่ย ไม่ได้แบกไม้ ไม่ได้แบกคทา ไม่แบกอะไร แต่นี้แบกดาบ มันก็อยู่ในความเสี่ยง คือว่าบางทีก็ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์อย่าไปเซ็นสัญญาประกันค้ำประกันใคร อย่าไปเป็นเจ้าหน้า อย่ามีเงิน อย่าให้คนเขาหยิบเขายืมอะไรทำนองเนี้ย วันนี้คุณมีสุขคุณใช้ในครอบครัวคุณ คุณอย่าไปเห็นกับเพื่อนฝูง อย่าไปเห็นกับคนอื่น อย่าไปทำอะไรให้คนอื่น เพราะมันจะเป็นเรื่องที่คุณทำตัวคุณเอง คุณจะลำบาก เพราะคุณทำตัวของคุณเองนะคะ ถึงยังไงวันนี้ก็เป็นวันดีข่าวดีอ่ะ มัน มันไม่มี มันมีความสุขแต่ที่นี่ดี แต่จะมีคนเนี่ยคอยขอความช่วยเหลือ ขอความเห็นใจอะไรของคุณอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ชีวิตคุณมาบางครั้งมีความสุข แต่คุณก็เหมือนมีเป็นคนมีคนเกิดวันศุกร์เหมือนมีกรรมติดตัว มันจะแก้ปัญหาของคนอื่นอยู่งั้น แต่ตัวเองอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่นั่นหรอก ไปชอบไปยุ่งไปเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน วันดีข้อควรระวัง อย่าไปเป็นนายหน้าให้ใครเท่านั้นน่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันเสาร์ค่ะ โอ้ วันนี้เดอะสตาร์โชว์จังเลย เสน่ห์คนเกิดวันเสาร์นะ และเทพีแห่งความสุขนะหนึ่งถ้วยความสุขความอุดมสมบูรณ์ วันนี้คิดอะไรก็มีแต่ความสุขเพ้อฝัน มีอารมณ์เพ้อฝัน วันนี้เดอะสตาร์เหมือนมีอารมณ์คือว่าดีอ่ะวันเสาร์อ่ะนะ คือว่าดีอ่ะเราฝันเราทะเยอทะยาน อารมณ์ทะเยอทะยานของคุณมีมาก คุณบางครั้งคุณเนี่ยวันนี้คือวันดีมากๆนะ คนเกิดวันเสาร์เป็นโอกาสของคุณนะ วันนี้ทะเยอทะยานใฝ่ฝันถึงอารมณ์ของตัวเองเนี่ยเหมือนเหมือนเพ้อฝันทำอะไรบางครั้งก็จะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวสักหน่อยนะ คนเกิดวันเสาร์บางครั้งก็เหมือนว่าเราอะคิดเห็นอะไรเหมือนว่า ไม่ค่อยเอาใครฉันมีสุขฉันก็สุขของฉันฉันไม่อยากยุ่งกับใครบางทีอารมณ์ของคนเห็นแก่ตัวก็จะมีมานะคะ วันนี้ก็ถือว่าคนเกิดวันเสาร์ อุดมสมบูรณ์มีความสุขถึงจะไม่มีการเงินขึ้นมานะคะแต่มีเดอะสตาร์กับราชินีพระจันทร์มันสับกันเลยนะคะกับคนเหมือนคนวันจันทร์น่ะราชินีพระจันทร์เขาขึ้นแล้วลงด้วยเดอะสตาร์อันนี้นะคะคือว่าแล้วลงด้วยความสุขคือความสุขความสำเร็จมันอยู่ชะตาของคุณกำลังเนี่ยเหมือนสูงยกขึ้นสูงเคยตกมาแล้วมันก็ตอนนี้ชูขึ้นสูงแต่ได้เราก็อยากได้อีกเหมือนว่าเป็นดาราก็จะเด่นจะดังจะเป็นคนมีชื่อเสียงทำงานได้เกี่ยวกับการต้อนรับการบริการดีนะคะแต่เหมือนวันนี้ไม่ต้องเตือนคุณเลยคนเกิดวันเสาร์ไม่ต้องเตือนคุณเลยว่าระวังนะอย่าไปให้ใครคุณเป็นคนอาฆาตนะคุณเป็นคนจำเป็นคนที่ไม่ ไม่ยุ่งกับใครแต่ถ้าเผื่อใครทำให้โกรธก็จะโกรธว่าจะโกรธเขาเลยแล้วเนี่ยเหมือนว่าถ้าฉันอยากได้อะไรก็จะได้เพราะฉะนั้นวันเสาร์วันนี้ถือว่าอุดมสมบูรณ์ดีค่ะมีความสุขดีตัวเงินไม่มีให้เห็นแต่ความสุขทางใจของคุณดีวันนี้คุณเหมือนถ้าคุณจะเปิดรับอะไรมันคุณก็มีความเด่นความอะไรเนี่ยความทุกข์อ่ะคุณอยู่ในใจคุณเก็บของคุณไว้อะไรอย่างนี้นะคะของคนเกิดวันเสาร์ถือเป็นวันดีของคุณค่ะขอให้โชคดีทุกๆวันเลยนะคะดูแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ